อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกันในกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวในวันนี้ของเราเอาง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงลูกช้างกัน ให้เด็กๆยกมือขึ้นมาทำท่าแบบนี้เลยค่ะ แล้วร้องตามคุณครูแล้วก็แสดงท่าทางตามคุณครูนะ ลูกช้างทำไมถึงตัวใหญ่ ลูกไก่ทำไมถึงตัวเล็ก ลูกช้างทำไมถึงตัวใหญ่ ลูกไก่ทำไมถึงตัวเล็ก คิดแล้วมันปวดหัว คิดแล้วมันปวดหัว คิดแล้วก็คิดไม่ออก คิดแล้วมันปวดหัว คิดแล้วมันปวดหัว คิดแล้วก็คิดไม่ออก ลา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  ลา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  ลา ลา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  ลา ลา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  เฮ้ เป็นเพลงง่ายๆนะคะ เด็กๆฝึกร้องแล้วก็ฝึกแสดงท่าทางตามคุณครูนะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์